วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมโครงการบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ที่โครงการหมู่บ้านลลิตากันค่ะ โครงการบ้านหลังนี้นะคะที่พามาชมกันค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ขนาดใหญ่ เป็นบ้านชั้นเดียวขนาด 50 ตารางวา มีถึง 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ บริเวณตัวบ้านสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกัน มีพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้าน และก็มีพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านอีกด้วยค่ะ พาทุกท่านเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านกันค่ะ ด้านในของตัวบ้านโซนแรกเลยค่ะ ห้องรับแขกพื้นที่กว้าง วางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ 4 ที่นั่งได้ มีหน้าต่างรายล้อม ระบายอากาศ รับอากาศด้านนอกได้อย่างดี เดินลึกเข้าไปด้านในตัวบ้านบริเวณฝั่งขวามือของตัวบ้าน จะเจอกับอีก 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกไซส์ขนาดใหญ่ สามารถวางเตียงแบบ king size ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นห้อง entertainment ทำไว้เป็นห้องรับรอง หรือว่าอยากจะไว้เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เหมือนกันค่ะ พาไปชมห้องนอนที่ 2 กันค่ะ ห้องนอนที่ 2 ไซส์จะใกล้เคียงกับห้องนอนแรก แต่ห้องนอนนี้จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ ห้องนอนนี้เหมาะสำหรับทำเป็นห้องนอน ใครจะทำเป็นห้องพัก หรือว่าทำเป็นห้องพักผ่อน ห้องทำงานก็ได้เหมือนกัน และปิดท้ายกันที่ห้องนอนที่ 3 ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนนี้สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะทำเป็นห้องนอนก็ดี หรือว่าห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเลย ไม่สะดวกเดินออกไปเข้าห้องน้ำด้านนอก มีห้องน้ำรับรองอยู่ด้านในเลยค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และยังแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วย และโซนนี้ค่ะ คือครัว ครัวที่นี่เขามีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ มีซิงค์อ่างล้างจาน สามารถต่อเติมทำเป็นครัวไทยได้ และก็มีประตูเชื่อมออกไปด้านหลังของตัวบ้านด้วยค่ะ และบริเวณห้องน้ำส่วนกลาง มีพื้นที่กว้าง ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ พื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านสามารถต่อเติม หรือว่าใครจะทำเป็นสวนก็ได้ ใครที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่าน 3 ช่องทางนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วย หรืออีกหนึ่งช่องทางของเรากับบ้านบ้านแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้